โอ้ โดดคุ้มนะทุกคน น้องดีโดดคุ้มแล้ว นี่คือดอกไม้ของเรา ว้าว ว้าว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  เดี๋ยวนะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้น้องดีก็สิไปหาหน่อไม้อีกเนาะทุกคน เพื่อสิได้แกงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะทุกคน มื้อก่อนนี้น้องดีไปหาหน่อไม้ว่าสิแกงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่ง แต่ว่าน้องดีหันกลับมาแต่สวนก็ค่ำแล้วก็เลยบ่ได้แกงเนาะให้เขาเจ้าเฮ็ดเนาะ น้องดีก็ ไปอาบน้ำแล้วเพื่อที่อ่าเฮ็ดเวียกอิหยังแล้วก็ค่ำเนาะ มื้อนั้นก็เลยบ่ได้แกง มื้อนี้สิอ่าแก้มือ <laughs> ใหม่ เนาะทุกคนเดี๋ยวเราไปหากันเลยเราก็สิไปเอากระสอบเราอยู่ลุ่มพู้นโอเคเด้อ ก็มีน้องเนาะ ไปหานำทุกคน นี่มีหน่อไม้แล้ว น้องใบนะทุกคน น้องใบหาหน่อไม้ได้แล้ว ใครว่าว่าหักนะ นี่ได้หน่อไม้แล้ว โอ้ย
นี่ก็ได้หน่อไม้แล้ว แต่ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเสียงลมมันแรงแรง เพราะว่าลมแรงแรงหนาวทุกคน
นี่ก็หน่อไม้
อยู่บ้านน้องดีแม่นหนาวหนาว หนาวบ่หนาวให้ทุกคนเบิ่งว่า ใบไม้เนาะ ว่าโคตรหนาวแรง
ลมลมเนาะทุกคน ลมแรงแรง ลมหนาวตอนนี้ก็เอ่อฮอดโมงเราพักผ่อนเนาะเมื่อกี้นี่แม่นเราถางอ่า ต้น อ่าสำปะหลังมันสำปะหลังเนาะทุกคน ตอนนี้เราพักผ่อนเราก็สิไปหาหน่อไม้เพื่อสิเราสิแกงตอนแลงเนาะ
นี่ตอนนี้น้องดีก็กำลังหาหน่อไม้อยู่เนาะ อันนี้ก็คือ กอหน่อไม้แล้วก็ค่อย หาจั่งเห็นเนาะทุกคน
เนาะ
นี่ก็ได้หน่อไม้แล้ว ได้ยอดหนึ่งแล้ว
ไว้มีลายบ่
นี่ก็เริ่มหาต่อแล้วกัน หาหา นี่ก็ได้ยอดหนึ่งแต่น้อยๆเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องดีก็ไปหาต่อแล้วบัดนี้ อันนี้ก็คือน้องของน้องดีเอง ก็หานำกันเนาะ นี่
บ่มี
ก็เริ่มไปหาเรื่อยๆแถวอ่า กอหน่อไม้นี้น้องก็ใส่หน่อไม้ใส่ถุงเรา
น้องก็ได้หน่อไม้หลายอยู่นะทุกคน โตใดมันมันยาวหักก็สิหักมันไว้ปอกมันไว้
เกียตัว
ถูกบ่วะ เออเอาเอาไม้
ดำหน้าเด้อ
นี่ตอนนี้น้องดีก็ย่างแถวที่น้องดีถางลำมันต้นเนาะในมื้อนี้ เพราะว่าเราหั้น
นี่หน่อไม้ทุกคน
เลือกลำมันต้นที่มันงาม ตัวบ่งามแม่นเราบ่เอา อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เราหานะทุกคน
นี่เนาะทุกคน
ก็งามอยู่ นี่น้องดีก็เก็บอีกยอดหนึ่ง
แถวนี้แม่นแถวเราเราเราทางลำมันต้นเด้เนาะ
ก็เก็บอีกเนาะ
เราก็เลือกอันลำที่มันงามลำที่มันบ่งามเราก็บ่เอาทุกคน อันนี้ก็คือสวนมันต้นของเราทุกคน แบบบ่งามเลยแบบว่าบ่มีฮอดลมก็แรงแรงทุกคนเราก็เห็นอีกแล้วหน่อไม้นี่เออนี่เห็นบ่ได้หน่อไม้อีกแล้ว โอ้น้องใบได้หลายแท้น้องใบน้องใบได้หลายแท้ทุกคนโอ้อยากทำมันต้นแล้วอ่ะยากของไปอ่ะโอ้หักวะงามโอ้เอออ่ะไปเลยเยอะเลยโอ้ยไอ้พ่อหน่อไม้สิได้หน่อไม้แล้วนี่ได้หน่อไม้แล้วเบิดแล้ว
ไม่เห็น
เบิดแล้วมียอดเดียว
ใหญ่
ใหญ่เยอะใหญ่แฮงเออ เห็นแล้ว เห็นแล้วมีอันเดียว เดียวเดียว เดียวเดียว ตอนนี้ก็ให้หน่อไม้แล้วหน่อไม้ใหญ่ แต่หักอ่ะที่หักแต่ ลุ่มสุดเลยโอ้ยอย่านี่ มันแก้แห้งนะทุกคน เด้อ เด้อ พ่อก็จะหาหน่อไม้แถวสวนของเฮาเนาะทุกคน โอ้ย ตอนนี้เขาเจ้าก็เอิ้นกินข้าวอยู่เนาะ น้าสาวเอิ้นกินข้าวอยู่แต่ เขาหาหน่อไม้ยังบ่ได้ ก็ต้องหาหน่อไม้ก่อน โอ้ อืม ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว กินหน่อไม้หน่อไม้ เอาหน่อไม้ก่อน โอ้ย เอ้ยสิลงแล้ว นี่ เรียก หักอะไรสิหักหน่อไม้ใส่ กระเป๋าหานะทุกคนนี่ มาอีกว้าวหน่อยโพด แกงบ่ได้ นี่ ตอนนี้น้องดีก็ฟ้าวอยู่นะเพราะว่าจุนาบ่าวกับน้าสาวทากินข้าวอยู่ ป้า อืม โอ้แกแห้ง น้องดีก็สิได้แกงหน่อไม้ให้พี่ๆ เอฟ ซี เบิ่งแล้ว แต่น่าจะบ่แม่นคลิปนี้นะ <laughs> คลิปนี้ต้องหาหน่อไม้อีกแล้ว อย่ามันยาวเพราะว่า อ่าส่วนนี้น้องดีฮะ หาครั้งแรกนะทุกคน ที่ได้ถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่ง เพราะว่าหาแต่ละเทื่อทำบ่ได้ถ่าย พอแล้วไว้มีหลายบ่มาซ่อมอยู่พี่ไว้ มีน้องนะหาสวยนะทุกคน หาสวยกันอ่าน้องไว้ได้หลายแห่งทุกคน ป้าหลายแฮงทุกคนเนี่ย ทำไมทำไมโอ้โอ้ เขา มัดสั้นๆพอได้ใช้ได้แล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็คือน้าสาวก็เอิ้นกินข้าวแล้วนะทุกคน แต่ว่า เราหาน้องไม้มาทันแล้ว เราก็ต้องหามันต่อ ลมก็แห้งแห้งนะทุกคน ลมสิปลิวแล้ว หนาวเนาะถ้าเราบ่เฮ็ดเวียกหั้นน่ะเราอยู่เรือนอันนี้มันคือสิหนาวแรงแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดเวียกเนาะก็ธรรมดา อ๋อ เอาไปเลยเนาะเพราะว่าข้าวน้าบ่าวหันพากินข้าวอยู่ ไปกันเลย นี่คืออาหารของเราบรรยากาศของเรากินนี่มีน้าบ่าว น้องเรือนนี่เนาะทุกคน โอเคทุกคนกินข้าวนำกันเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็กินข้าวแล้ว อาหารของเราคือตัวนูนะทุกคน น้าบ่าวหันใส่กับมื้อเช้าเออมื้อวานไปเบิ่งมื้อเช้านี่ก็ได้หนู
นั่นน่ะเลย มันก็อ้ายคนแน่นๆ
เลย
นกจ่ามันน่าจะ
นี่คือบรรยากาศกินข้าว ลมแห้งนะทุกคนโคตรแห้ง หนาวหนาว
มีจ้างทำเลย ดูเลย โอ้ย
รวมห้างค่ะ อืม มาสอบกระเติมอีกเนาะทุกคน กินกันหกคน กินนูตัวหนึ่ง <laughs>
อ่า ใจปู มาจากอะไร
Em biết là lệ
อืมเขาหาเบิดก่อน <laughs> เขาเบิดก่อนนะทุกคน
โอเคจู
Đào vì nó dùng cho hợp liệt.
แง่นี่จ้า เปลี่ยนเกลือกับบุ เดี๋ยวกับบุ
ใจ
โอเคทุกคน แกงหน่อไม้ก็ติดตามคลิปต่อไปเนาะทุกคน คลิปนี้ก็น้องน้องดีก็สิจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้เนาะ
ทำอะไรก็ได้
ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ซองดีไลฟ์สไตล์นี้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปตอนต่อไป ขอขอบใจ
บ๊ายบาย